สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล เหมือนเดิม ช่องที่นำเสนอเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระดีๆ วิถีชีวิตบ้านๆ ตามแบบฉบับของอ้อยเองนะคะ และคลิปนี้อ้อยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับน้ำหมักชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีประโยชน์มากๆ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆเลยที่คนรักการปลูก และบรรดาสายเกษตรอินทรีย์เหมือนอ้อยนะคะ จะต้องมีติดสวนไว้ นั่นก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนั่นเองค่ะ และเห็นไหมคะ ด้านหลังนี่เป็นดงกล้วยนะคะ เข้ากับคอนเทนต์ไหม นอกจากทำความรู้จักกันแล้วยังไม่พอ เดี๋ยวคลิปนี้อ้อยจะพาไปทำด้วยเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเลือกหน่อกล้วยเพื่อมาทำน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ อ้อยจะขอบอกให้ฟังถึงประโยชน์ของจุลินทรีย์ตัวนี้ก่อนค่ะ ในหน่อกล้วยเนี่ยจะมีฮอร์โมนที่เป็นประโยชน์ที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืช และก็สารที่มีรสฝาดในหน่อกล้วยนี่นะคะ ยังสามารถไปกำจัดเชื้อราและก็แบคทีเรีย ที่เป็นโทษกับพืชและดินได้อีก น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ เราสามารถนำไปราดรดลงดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบ เพื่อให้ต้นพืชของเราเนี่ยเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็บำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์นะคะ หรือว่าเราจะไปผสมกับฮอร์โมนชนิดอื่นนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพได้หมดเลยค่ะ เอาละพอรู้ประโยชน์ของจุลินทรีย์มหัศจรรย์ตัวนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอเวลาเลือกหน่อกล้วย แล้วก็ขุดหน่อมาเลยทีเดียว ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากเดินงงอยู่ในดงกล้วยพักหนึ่งนะคะ อ้อยได้มาแล้วค่ะนี่ หน่อกล้วยที่เราจะมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันนะคะ ลักษณะที่ดีที่สมบูรณ์นะคะ ก็ความสูงประมาณเมตรหนึ่งแล้วไม่ต้องล้างนะคะ ขุดมาทั้งหน่อทั้งโคนแบบนี้ แล้วก็ดูที่ใบอะค่ะ สังเกตดูว่ามันยังไม่บานเท่าไหร่นะคะ มันยังเป็นใบดาบอยู่ ก็เดี๋ยวอ้อยจะตัดปลายออกสักหน่อย นี่ค่ะ ตัดปลายออกแล้วก็ประมาณนี้ ประมาณเมตรหนึ่งอ๋อแล้วเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เวลาที่เหมาะสมที่เราจะไปขุดหน่อกล้วยมาทำน้ำหมักจุลินทรีย์ก็คือช่วงเช้าค่ะ เวลาเช้าๆเนี่ย จุลินทรีย์ฮอร์โมนต่างๆ ที่อยู่ในหน่อกล้วยเนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเวลาเช้าอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้แดดค่อนข้างแรงค่ะ ร้อนแต่เช้าเลย ได้หน่อกล้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์อย่างอื่นกันค่ะ ไป มาเริ่มกันเลยค่ะท่านผู้ชมสิ่งที่เราเตรียมไว้อันดับแรกที่ต้องมีก็คือหน่อกล้วย อันนี้ประมาณ 3 กิโลกรัมนะคะ หน่อกล้วย 1 หน่อ แล้วก็จะต้องมีนี่ค่ะถังหมักนะคะ ต่อไปก็เป็นกากน้ำตาลค่ะนี้ใช้ประมาณ 1 ลิตรนะคะ หรือถ้าใครไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ ประมาณ 1 กิโล แล้วก็นมเปรี้ยวค่ะ 1 ขวด 1 ขวดเล็กก็พอนะคะสำหรับหน่อกล้วย 3 กิโล แล้วก็อันนี้คือลูกแป้งข้าวหมากค่ะเพื่อนๆ ลูกแป้งข้าวหมาก 1 ลูก อันนี้อ้อยได้บดเป็นผงไว้แล้วเรียบร้อย สำหรับท่านใดที่สงสัยว่าเอ้าฉันไม่มีลูกแป้งข้าวหมากไม่ใส่ได้ไหมหรือว่ามีอะไรที่แทนลูกแป้งข้าวหมากได้ไหมคำตอบก็คือได้ค่ะเราใส่เป็นข้าวหมากที่สำเร็จแล้วก็ได้หรือถ้าใครหาไม่ได้เลยทั้งสองอย่างเราใส่แค่นมเปรี้ยวกับกากน้ำตาลก็ได้เช่นกันค่ะสูตรน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยจะไม่ตายตัวอะไรมากมายนะคะและในแบบฉบับของอ้อยนี่ก็คือเราสามารถจะประยุกต์ใช้เอาสิ่งที่เรามีมาใช้ได้ค่ะถ้าท่านใดที่ไม่มีหาไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสแต่อย่างใดโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเดี๋ยวเราจะสับหน่อกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เล็กบ้างใหญ่บ้างก็ตามสไตล์ <laughs> ถ้ายิ่งเล็กมากก็ยิ่งดีอะค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราสับหน่อกล้วยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้อยก็จะได้ชิ้นแบบเนี่ยค่ะ เล็กบ้างใหญ่บ้างเนาะตามประสา เอาใส่ถังเรียบร้อย จากนั้นเราก็ใส่กากน้ำตาลค่ะ 1 ลิตรนะคะ ถ้าใครที่ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ 1 กิโล กากน้ำตาลนี่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ หลังจากนั้นเราก็ใส่จุลินทรีย์ค่ะ ก็คือนมเปรี้ยว 1 ขวดเล็กค่ะ ใส่ไปเลย จากนั้นตัวย่อยสลายอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือลูกแป้งข้าวหมาก ใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ หรือจะใส่เป็นข้าวหมากสำเร็จก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ประมาณ 4 ลิตร หรือกะแค่พอให้ท่วมๆหน่อกล้วยของเรานะคะ ทีนี้เราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดฝาแล้วเดี๋ยวเอาไปตั้งในที่ร่มนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 2 อาทิตย์หรือว่า 14 วันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าในช่วงอาทิตย์แรกเราจะต้องเปิดฝาแล้วก็หมั่นมาคนทุกวันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะในการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ น้ำหมักประสิทธิภาพสูง และเดี๋ยวหลังจากหมักครบ 14 วันแล้วนะคะ หน้าตาเป็นยังไง อ้อยจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ ซึ่งน้ำหมักชนิดนี้ก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ สูตรแบบง่ายๆ แต่ประสิทธิภาพสูงมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่อ้อยนำเสนออยู่เรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้สำหรับการทำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ